ไม่รับสาย
อันไหนติดแถวไม่เห็น
ทำน้ำแต่จะลืมปิดไว้นะ
มันจะเย็นไหมเนี่ย เนื้อเหรอ
หมูมันไป เฮ้ยล้ออย่าใส่แล้วล้อมีเจ้าของแล้วจองไว้แล้ว ครับพี่ทำงานอยู่ป่ะ ทำงานอยู่ป่ะ อ๋อครับแต่เขามาอยู่ที่นี่กันทดสอบ
นี่อาจารย์มาซ่อมหรือว่ามาบินครับ โดนแซวแล้วหน่อย
ไม่ได้ทำกันเลยอ่ะ
เนาะคนก็เพลินนะมาถึงสนามแล้วมานั่งไม่บินมาเท่าซ่อมก็ยังมีความสุข
บ้านชาวปั่นจักรยาน
ขนาดนั้นเนี่ยแม่งมองหน้า
ไปไหน
เรื่องรุ่นนี้ได้ตังค์รุ่นนะ
เขาแบบแล้วก็มาด้วยกัน
เมื่อกี้ใหม่เขาเรียกอะไรไม่รู้
รอขบวนขบวนไหนประเด็น
หลังนั่งเล่นยังไง
พี่เบิร์ดอ่ะ
เล่นยังไงอะพี่สาก็คือบินธรรมดาเงี้ยนะ
บินมันจะหมุนเนี่ย
ไหนอะ
เวลาลงแล้วเวลามันก็เหมือน
อ๋อเออไม่เอามา
บินธรรมดา
ที่ไหน
แล้วเวลาลง
ที่ไหนไถเล่นล่ะ
อย่างเงี้ย
ลองหกเร็วก่อนไม่ได้
มันใช้แต่มันใช้นี่ 3D อันนี้มัน1,500 1,400ตัวใหญ่
มอเตอร์
เราไม่มีไง
อ๋อหกเร็ว
ไม่รู้จะไหว
ฟ้าอยู่นี่
พี่เล็กเข้า ลงไว้ก่อนดิ เล็กเล็กครับ
ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋ออันไว้เติมไปนี่ความร้อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เร็วเลยครับ
ดีครับ
อ้าวไปเลย
เอามีสโมกเลยเอา
ลมนิ่งลมนิ่งดูจากควันอย่างเดียว